สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายฝันตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายนะครับสำหรับท่านที่ฝันว่าได้บ้านใหม่นะครับโอ้โหบ้านใหม่สวยมากหลังใหญ่มากนะครับ แน่นอนนะครับ ก่อนจะไปพบกับคำทำนายฝันนะครับ ท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายใหม่ๆนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปรับชมคำทำนายฝันตามตำราของไทยโบราณได้เลยนะครับ ท่านที่ฝันว่าได้บ้านใหม่นะครับ ผมขอทำนายดังนี้นะครับ ท่านจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ทั้งทางการงานนะครับ งานเนี่ยนะครับก็จะได้รับเรื่องราวดีๆ โอกาสใหม่ๆในการปรับเปลี่ยนงานปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ โชคลาภนะครับ ก็จะมีเข้ามาให้คุณเห็นนะครับ แต่โชคลาภเนี่ยจะเป็นโชคลาภแบบฟุกๆนะครับ ก็คือไม่ทันตั้งตัวนะ ไม่คิดว่าจะได้เงินก้อนนี้นะครับ ไม่คิดว่าจะได้รับทรัพย์ก้อนนี้นะครับ ใครที่สัมภาษณ์งาน หรือกำลังหางานอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าโอกาสได้งานก็สูงมากๆนะครับ โดยสรุปผมขอรวมรวมเลยนะครับ คุณจะมีโอกาสได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับ แล้วก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลองคิดภาพความสำเร็จของคุณนะครับ คิดภาพโอกาสที่คุณอยากได้รับนะครับ แล้วมันจะเป็นจริงนะครับ แน่นอนนะครับ อย่างที่ผมย้ำมาทุกคลิปนะครับ ไม่ว่าเราจะฝันดีแค่ไหนนะครับ เราก็อย่าลืมนะครับ หมั่นสะสมบุญ ตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนะครับ ผมเชื่อว่าเราฝันดีอยู่แล้ว จะทำให้เราดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก จะทำให้เราสำเร็จเร็วยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนเลขเด็ดเลขมงคลนะครับ ได้แก่เลขสี่ สี่ สอง สอง สี่ รวยรวยเฮงเฮงครับทุกท่าน สวัสดีครับ